สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมายจะมาดูเกี่ยวกับเรื่องของการงาน แล้วก็เรื่องของการเงินนะคะ เราจะมาเจาะเฉพาะสองเรื่องนี้หลักๆเลยนะ ให้กับแต่ละลัคนาราศีค่ะและคิวนี้นะเป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกค่ะ ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพิจิก ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือว่ายังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้นะคะผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมโดยประมาณนั่นเองค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ว่าในเดือนมีนาคมนี้เรื่องของการงาน และก็เรื่องของการเงินของคุณนั้นจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวพิจิกคะ สมัยต้องบอกเลยว่าในเดือนมีนาคมนี้นะ คุณมีเรื่องหลายเรื่องมากเลยที่ทำให้คุณกังวลใจนะคะ ต้องยอมรับเลยว่าในเดือนนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีพิจิกน่าจะยังมีความเครียดอยู่ค่ะ คุณจะต้องมีการกระจายงานแล้วก็กระจายหน้าที่ให้มากขึ้นนะคะ อย่าพยายามกระจุกทุกอย่างอยู่กับตัวเอง อย่าพยายามรับผิดชอบอะไรที่มันมากจนเกินไป ไม่อย่างนั้นมันจะทำให้เกิดอาการเหนื่อยขึ้นมากเลยนะ เรามาดูที่เรื่องการงานกันก่อนเลยค่ะ เป็นเรื่องแรกนะคะ อย่างที่สมัยได้บอกไปนะ ช่วงก่อนหน้านี้นะคะ สำหรับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยชาวลัคนาราศีพิจิก คุณมักจะรวบรวมทุกอย่างมาอยู่ที่ตัวคุณ อะไรก็ตามแต่ที่คนอื่นทำไม่ได้คุณก็จะอาสาทำ หรือคุณอาจจะเป็นเพราะไม่ไว้ใจคนอื่นให้ทำ คุณก็เลยอยากจะทำด้วยตัวเองหรือเปล่า อันนี้สมัยไม่มั่นใจนะคะ แต่จากการทำงานที่ผ่านมานั้น มันดูเหมือนว่าการงานทุกอย่างมันมากระจุกอยู่ที่ตัวคุณค่ะ ทำให้คุณไม่ค่อยได้ผ่อนคลาย นอกจากนั้นยังเพิ่มภาระ แล้วก็เพิ่มความเครียดให้คุณมากกว่าเดิมค่ะในเดือนมีนาคมนี้นะคะ จะเป็นเดือนที่คุณได้ริเริ่มต้นทำโปรเจกต์ใหม่ๆ หรืออาจจะมีงานใหม่เข้ามานะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกบางคนที่มีความไม่มั่นใจในตัวเอง ในการที่จะริเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ ในการที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่นะคะ สมัยอยากจะบอกอย่างนี้ค่ะว่าเมื่องานและโอกาสมันอยู่ตรงหน้าเราแล้วนะอย่าเพิ่งกังวล อย่าเพิ่งลังเลใจนะคะ ทำตัวให้พร้อมลงมือแล้วก็เรียนรู้แบบนี้แหละ จะดีกว่านะคะ โอกาสมันมาแล้วงานใหม่ๆอะไรที่มันมีเข้ามาโปรเจกต์ใหม่ หรือการได้รับมอบหมายงานใหม่ๆจากหัวหน้างาน นี่ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากๆเลยนะคะ และในเดือนนี้นะ ในเดือนมีนาคมนี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้งานเล็กๆ จ็อบเล็กๆนะคะ ไม่ต้องกังวลว่างานเหล่านี้จะเป็นงานเล็กๆ งานเล็กๆ จ็อบเล็ก จ็อบน้อยเหล่านี้แหละ มันจะทำเงินให้คุณได้นะคะ ชาวพิจิกคะมันจะสามารถทำให้คุณหมุนเวียนการเงินในเดือนมีนาคมนี้รอดไปได้นั่นเองค่ะ จะทำให้คุณอุ่นใจมากขึ้น การที่มีจ็อบเล็กจ็อบน้อยเข้ามาเนี่ย คุณยังอุ่นใจมากขึ้นที่อย่างน้อยเนี่ยเรามีงานทำและเรามีการดิวงาน เรามีการประสานงาน เรามีงานให้ลูกน้องเราทำแล้ว อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ รายรับจะเข้ามาเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะ แต่ต้องยอมรับค่ะว่าในเดือนมีนาคมนี้เนี่ยความเครียดก็มีค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่ยังตกงานหรือว่างงานอยู่นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้มีข่าวดีเข้ามาด้วยนะ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ถูกเรียกไปสัมภาษณ์นะคะ อย่างเช่น เอ่อ บางคนนะยื่นใบสมัครไปก็หลายที่แล้ว แต่ว่ายังไม่ถูกเรียกให้ไปสัมภาษณ์นะ มีเกณฑ์ที่คุณจะไม่ว่างซะทีเดียวค่ะ มันเหมือนกับมีกิจกรรมหรือว่ามีรายได้หรือมีงานอะไรบางอย่าง ที่จะทำให้คุณได้ลงมือทำ ทำให้คุณไม่เหงา มันไม่ได้ว่าว่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นค่ะ และสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยแถมยังมีรายได้เล็กๆน้อยๆเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกยังมีดวงของความอุปถัมภ์ค้ำจุนอยู่นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือให้การสนับสนุน บางคนนะคะ คนที่เอ่อ เขาเรียกว่างานเดิมค่อนข้างยุ่งอยู่แล้วนะ ที่เป็นชาวลัคนาราศีพิจิกที่งานเดิมเนี่ยค่อนข้างยุ่งอยู่แล้ว ก็มีโอกาสที่จะเพิ่มความยุ่งให้กับตัวเอง มีงานใหม่เข้ามา มีเรื่องใหม่ๆเข้ามา มีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามา มีจ็อบเล็กจ็อบน้อยเข้ามาเพิ่มอีกค่ะ อาจจะเพิ่มความจุกจิก อาจจะเพิ่มความวุ่นวายหน่อยนะ แต่จะต้องบอกเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าชาวลัคนาราศีพิจิก รู้จักบริหารงาน รู้จักบริหารเวลา รู้จักการกระจายหน้าที่อย่างที่สมัยบอกไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะคะ จะสามารถทำให้คุณผ่านพ้นช่วงเดือนนี้ และช่วงเดือนนี้เนี่ยจะเป็นเดือนที่คุณมีชื่อเสียงมากขึ้นในเรื่องของงานด้วยค่ะ เพราะว่างานมันเข้ามาหลากหลายช่องทางค่ะ อย่าไปดูถูกว่าเป็นงานเล็กงานน้อยนะ สิ่งเหล่านี้ถ้าเกิดว่าคุณทำได้ดีมีโอกาสที่คุณจะได้รับมอบหมายให้ทำอีก ถ้าคุณเป็นฟรีแลนซ์มีคนมาจ้างงานคุณ แล้วคุณทำงานได้ถูกใจลูกค้า ลูกค้าก็จะกลับมาจ้างงานคุณอีกประมาณนั้นเลยนะคะสำหรับชาวพิจิกนะ ต่อมาเรามาดูที่เรื่องการเงินกันบ้างค่ะสำหรับเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกทำไมต้องพูดอย่างนี้นะ ขอใช้คำนี้เลยค่ะว่าถ้าเหงื่อไม่ออกไม่ได้เงิน ในเดือนมีนาคมจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ชาวพิจิกนะ เพราะฉะนั้นในเมื่อคุณได้ยินคำนี้แล้วจำเป็นที่คุณจะต้องสู้ จำเป็นที่คุณจะต้องลุยนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้เป็นช่วงที่คุณหมุนเงินค่อนข้างหนักค่ะ งานมีความเครียดมีความยุ่งมากพอสมควรนะ แต่จะเป็นช่วงที่คุณมีรายได้พิเศษพิเศษเข้ามาค่ะ อย่างที่สมัยบอกไปว่าจอบเล็กจอบน้อยมันมีเข้ามาทำให้คุณอุ่นใจหรือวางใจได้ในระดับหนึ่งในเรื่องของรายได้นะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นรายได้พิเศษเช่นเดียวกันนะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกบางคนนะคะ ที่ยังติดขัดในเรื่องของการเงินอยู่นะ การที่จะได้เงินพิเศษตรงนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้คุณอุ่นใจขึ้นนะ และคำว่าเงินพิเศษมันไม่ได้หมายถึงงาน เออขออภัยค่ะ มันไม่ได้หมายถึงเงินที่มาจากงานพิเศษเพียงอย่างเดียว มันอาจจะมาจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค มันมาจากความใคร่ก็เป็นไปได้นะคะ มันอาจจะมาจากความเสน่หาก็เป็นไปได้ คุณอาจจะมีแฟนให้เงิน หรืออาจจะมีคุณพ่อคุณแม่คอยหยิบยื่นมาช่วยเหลือตลอดเวลา อย่างที่สมัยบอกไปว่าดวงของการอุปถัมภ์ค้ำจุนของชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนั่นเองค่ะ ในเดือนมีนาคมนี้นะคะ ถือว่าคุณมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเข้ามาหลากหลายด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวดีเรื่องการกู้ยืมนะ บางคนยืมเพื่อนก็สำเร็จบางคนยืมญาติ ญาติก็ให้ยืม บางคนยืมพ่อแม่ก็มีเกณฑ์ที่จะยืมได้ หรือบางคนนะคะ กู้สินเชื่อกับทางธนาคาร หรือทางบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆ ก็มีเกณฑ์กู้ได้กู้ผ่านนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกสมัยไม่ค่อยห่วงแม้ว่าคุณจะติดขัดเรื่องการเงินมากขนาดไหนก็ตามสุดท้ายแล้ว คุณเอาตัวรอดได้อะค่ะ คุณหาทางออกได้ คุณสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดี และก็ยังมีดวงของความอุปถัมภ์ค้ำจุนจากคนรอบข้างด้วยเช่นกันนะคะ การกู้สินเชื่อ การขอสินเชื่อผ่านทางธนาคาร ก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แต่อีกในมุมนึงนะคะ สมัยอยากจะเตือนสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่ไม่ได้เป็นกังวลในเรื่องของการเงินนะคะ คือการเงินสามารถหมุนได้ดีอยู่แล้ว ในอีกมุมหนึ่งชาวพิจิกเองก็อาจจะเป็นฝ่ายที่ถูกกู้ยืมก็เป็นไปได้นะ อาจจะมีเพื่อนฝูงญาติสนิทมิตรสหายรวมถึงคุณพ่อคุณแม่นะคะ อาจจะมาหยิบยืมเงินคุณก็เป็นไปได้ค่ะ ตรงนี้อยากจะให้ชาวพิจิกเนี่ยก็ต้องเลือกคนแล้วก็ดูความน่าเชื่อถือของคนคนนั้นให้ดีด้วยนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์เป็นไปได้ที่จะถูกเลื่อนจ่ายนะ ไม่ได้ว่าถูกโกงซะทีเดียวค่ะ แต่ว่าเขาอาจจะรับปากคุณว่าเขาจะคืนในอีกสองเดือน อาจจะเลทไปเป็นสามเดือนหรือสี่เดือนก็เป็นไปได้นะคะ มันมีความแกว่งแกว่งอยู่ในเรื่องของการเงินตรงนี้นะ ต่อมาเรามาดูในเรื่องของค่าใช้จ่ายกันบ้างนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายมีเกณฑ์จ่ายไปกับเอ่อเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อชิ้นใหม่ซื้อของใหม่เข้าบ้านซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านนะคะ แอร์เครื่องซักผ้าอะไรประมาณอย่างนี้นะ รวมถึงถ้าใครไม่ได้ซื้อใหม่ก็อาจจะเป็นเรื่องของการ maintenance ซ่อมบำรุงเหล่านี้นะ รวมถึงหมดเงินไปกับเอ่อเรื่องของรถยนต์ เรื่องของใช้ส่วนตัวโทรศัพท์ประมาณนี้ด้วยนะ ถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็อาจจะเพิ่มมาในเรื่องของการทำหน้าทำผม เสื้อผ้าเล็บอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีการที่จะดูแลตัวเองมากขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมนี้ค่ะ โดยรวมแล้วชาวลัคนาราศีพิจิกถือว่าเอาตัวรอดได้ดีในเรื่องของการเงินเลยนะคะ ก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยกันทั่วหน้าด้วยนะคะหมั่นสวดมนต์ทำบุญไหว้พระนะคะ สิ่งเหล่านี้จะเป็นสิริมงคลเสริมให้กับตัวคุณนั่นเองค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ